เยี่ยม
สุดยอด สุดยอด
ยี่สิบวิแล้วครับ
อุ้ย
อุ้ยหายใจหายใจดีมากเลยอ่ะอ๋อเอามือประสานหน้าท้องไหมฮะ อุ่นขึ้น
ปล่อยยาวๆปล่อยยาวๆค่ะ
โอ้โห ใช่ มันเพิ่งเริ่มสั่นนะ
ใช่
เพิ่งจะเริ่มสั่น มันเพิ่งเริ่มสั่นทีหลังครับเอ้อ
สามสิบวิแล้วครับ
โอ้ยรอบนี้รู้สึกทรมานกว่ารอบที่แล้ว
ห้าสี่สาม